เจอกันที่ไหนอะ
อะไรนะครับ
เจอกันที่ไหน
หน้าหน้ากลับบ้านอะมันเพิ่งรีครับเมื่อกี้ล่าสุดอยู่ตรง คาสิโนครับกาลาคาสิโน
อืม ลุงคะทำไมดู stream ย้อนหลังไม่ได้ ถ้าดูไม่ได้แสดงว่าทวิตเน่าครับ ถ้าดูได้แสดงว่าทวิตไม่เน่ามีสองอย่าง เมื่อกี้ยังดูยังดูได้สิทำไมดูไม่ได้ ดูได้ครับ ลืม ลุงสามสี่ลุงเกียร์ อาร์ บี อาร์ บี ยี่หกกูควรใส่เกียร์ออโต้มั้งไอ้เหี้ย มันต้องเกียร์ธรรมดาสิน้องสับอะสับระเบิดอะรู้จักปะ สับระเบิดในวงการ หนึ่งจุดเก้า อะสับระเบิดอะ รู้จักสับระเบิดปะ นั่นแหละ มันต้องมีสับระเบิด แพ้ หนึ่งจุดเก้า โอ้ย หนึ่งจุดเก้า แรงสุดอยู่แล้วเอาจริงๆมึงไม่เห็นหรอไอ้เหี้ยกระบะเขาทำทีดีเซลใช่ป่ะเขาวิ่งกันอะไรนะ ห้าจุดแปด วิอ่ะไอ้เหี้ยฝรั่งยังตกใจเลย มันแรงอยู่แล้วครับเจอดีเซลอ่ะ
เย้
เดมอนเฮดมีเหรอ ไม่ขอไอ้บอลนะ บอลน่าจะไม่อยู่ บอลน่าจะอยู่วัด
ก็ไม่ปัก
ห้าเดือนแล้วนาบ
ก็ขึ้นใหม่
เอาลองทำไปดิ เอาเพื่อนรวมเขาเพื่อนรวมไหนกันอ่ะ
ไม่รู้อะพี่ผับหรือเปล่า
น่า
ได้ไหม
น่าจะไปผับครับลุง
สวัสดีครับ
แต่งตัวเหี้ยอะไรกันอะ ไม่แหลก
หกเดือนแล้วครับ
สันทรผู้ใช้โทรทัศน์กัดยืนอยากตอบแต่คนอื่นเป็นตัวที่เสน่ห์ไม่อะไร แดดร่มลมแผ่วลำนังชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองทุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไป
อันนี้
ที่
อันนี้เพลงหรือว่ามีคนร้องวะ
หนึ่งปีแล้วครับ
น่าจะเพลงแหละ
ขอบคุณครับ
เอาเอามาเอาเอาเหล้ามากินดิ ไอ้สม
ลุงลุงฟังไม่ได้นะลุงลุงฟังไม่ได้นะ
ใช่เหรอคนร้องเหรอไอ้เฮียกูก็ฟังต้อง
สองเดือนแล้วครับลุงลุงลุง
<laughs> คนร้อง เอาเอาเบียร์มาดิ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้นี่คนร้องเหรอ อันนี้คนร้องเหรอ
เนี่ย
ไม่
ใช่คนร้อง
ไม่ตอนแรกกูคิดว่าเป็นเพลงนะเว้ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออร้องคนเหมือนคนเปิดเพลงเลย สามแปดสามแปด
แต่แต่เหมือนจริงแต่เหมือนจริงแต่เหมือนจริง
เออเหมือนจริง
น้องคนเดียว
เหมือนมากเหมือนมาก อันนี้แต่งตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ย จะไปเล่นสงกรานต์ไหนเนี่ย
เอาใจพี่มาให้หนูได้ไหมคะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยลำบากจัง ไม่แดกแล้วเบียร์
แปดมันปรีเบอร์ทีวีเลิฟ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ไปส่งบอสดีกว่าวะ
สิบเดือนแล้วครับลุงเอส
สิบเดือนแล้วขอบคุณครับคุณ subscribe นะครับ
ดีครับคุณลุง
เฮ้ยตีกันถึงไหนแล้วอ่ะ ฮะลิงน้อย ลิงน้อยตีกันถึงไหนแล้วลิงน้อย ลิงน้อยเจ๊ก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 
โอ้ยสวัสดีครับพ่อ
โอ้ยชอบเหรอ
อ่าลิงน้อย
แปดปี
ไอชอบเหรอ
เนี่ยกำลังซีเรียสเนี่ยโอ้
กูลองมาใส่กูไปลองดู ไปลองไปลองก่อนไปลองก่อน
อ่ะลุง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 
อ่ะ
อันนี้มามาเธอ
ไม่มึงก็ไปลองก่อนเนี่ยคนเดียวมันต้องขับคนเดียวไปลองก่อนไป
เธอเอารถกลับไปเก็บบ้านให้หน่อยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เราเราไปลองดูเราไปลองดู
ก็ไปด้วยกันสิ
เออมึงลองไปลองก่อนเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ว่ามันแรงขนาดไหนรีบกลับมานะ
ไปลองเส้นเส้นตรงหรือว่าซิกแซก
เส้นตรงเส้นตรงเส้นตรงรีบกลับมานะช็อป ประมาณสักยี่สิบนาทีครับกว่ามันจะกลับมา
ห้าล้านล้านปีแล้วครับ
ประมาณอีกยี่สิบนาที รอเลย
เฮ้ย อีกที่วิ่งเกือบสามร้อย
หกเดือนแล้วครับลุงงง
สามร้อยปะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยทำเป็นเล่นเฮ้ยสามร้อยยี่
บี
เฮ้ย
บอบอลุง
สามร้อยสาม
เก้าฮาร์ดครับใจเก้าเอ็มเอ็มฮาร์ด
สามร้อยสี่ ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ รถเสกแล้วเนี่ยแบบเนี้ยปรับความแรงปะเนี่ยฮัลโหลเกินไปไหม ไอ้เหี้ยเกินไปไหมคนดู กูว่ามันเกินไป เนี่ยคันที่มันควร nerf มือคือคันนี้ไม่ใช่รถกบสองประตูหรือสี่ประตูคนดู เนี่ยมอไซค์อะไรวิ่งเกือบสามสี่ร้อยใครจะอุ้ย เชี่ยเกือบตายใครจะไปวิ่งทัน พูดถูกปะ เฮีย แรงโพด
เจ็ดเดือนงับ
โว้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 
ไปซื้อมาอันนี้อันนี้รถประมูลเหรอครับเนี่ย
อะไรนะครับ
นี่รถจากไหนครับเนี่ย ประมูลเหรอครับคุณจ๊อบ
เอ่อ รถลุงแม็กครับ
โอ้
ใช่ครับ
แอคด้วยไอ้เหี้ย
แข่งกินรถไหม
แอคด้วย
โอ้ยยากเลยครับยากเลย
แอคด้วย
สวัสดีครับ
แข่งกินรถมึงเอากุญแจมาเลยดีกว่า อันนี้ลุงจูนหรือว่า
เออไม่ได้โจร
รถตาเอ็กหรือว่าของใครอะลุง
เออ รถของอินเวดเช่ามา
รถของอินเว
ใช่
เรามาเล่น story ได้เหรอลุง
ใช่ตกใจอยู่เหมือนกันตอนแรกอ่ะ
ไม่คือ story ปกติมันห้ามเล่นมอไซค์ไม่เหรอลุง
เล่นได้เล่นได้หมดเลยแต่ที่เขาไม่เล่นกันเพราะว่ามันโดนยิงล้มไง มันตายง่าย้
แล วแล้วแล้วโดนชนได้ไหม
ได้สิมันชนได้ก็คือถ้าขับรถธรรมดาชนได้เลยประเด็นสมบัติ
ได้ครับลุงเอาอย่างนี้ลุงตีกันกี่วันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ธนาคารผม ต้องเตรียมคนหน่อยละ
มึงก็แบ่งไปสองที่เอ้ยกูก็เล่นอยู่ถ้าธนาคารมากูก็มามึงมึงคลองธนาคารไหนอ่ะ
ลุงไม่อยู่ ผมอยู่ทะเลทรายครับ ข้างในจะเป็น
ทะเล
เจ เค กับ เอ เอส เอ พี ใช่ไหมผมไม่กล้าเข้ามาวุ่นวาย
ใช่ข้างในอะ เข้ามาได้
แต่ถ้าเกิดว่าลุงตีผมจะดูไงว่าบางจังหวะ
ค่ะ
peak time ลุงตีอยู่แล้วว่างเงี้ยผมอาจจะไปนัวกับโคอี หรืออินเวดอะไรเงี้ยเพราะยังไงตรงนั้น
อ๋อ ตรงนั้นไม่เดือดเหรอ
เดือดดีลุง
เจอแก๊งอะไรอ่ะ
ก็เจอโคอีอินเวดเนี่ย ลุงเชื่อไหมอินเวดทำพวกผมกองไปรอบนึงแล้วนะ
เกี่ยวกับตาย
ไปแบบคนเท่ากันอ่ะผมแพ้ใช่
รอ เชี่ย
อินเวดโคตรตึงอ่ะ
ด้วยเล่นด้วย
เจอกันเจอกันเดี๋ยวมา
ลุงลุงลุงเจอกันนะครับเจอกัน
ว่าว่าว่า เออว่าไงว่าไง
ผมจะถามเรื่องรถอ่ะลุงลุงว่ามันโกงไหมผมว่ามันไม่โกงนะ
เฉยๆอ่ะ
มันยิง มันโดนยิงล้อแล้วมันเซอ่ะผมว่า
กูยังไป เออมันเฉยๆล้อมันใหญ่อ่ะตำรวจมันยิงง่ายตำรวจเป็นโคตรแม่นเลย
บอกพี่เอ็กซ์อย่า nerf นะลุง
เออมันไม่น่าจะ nerf หรอกไอ้เหี้ยกูว่านะ
ผมผมหลงรัก
ผมหลงรักผมหลงรัก